ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วเราตั้งแคมป์เสร็จแล้วครับ นี่ สวยงาม กล้องมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่วะ มากัน2คัน2คนครับมันจะเยอะ ตรงนี้เขาเรียกน้ำตกน้อยนะครับอ่างเก็บน้ำท่ากะบากแต่มันจะมีน้ำตกลงมาจาก ภูเขาข้างบนเนี้ย มันจะมี ที่ให้เล่นน้ำอยู่ อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำท่ากะบากที่อยู่ใน ด้านในนะครับมันจะติดเขานะ มันจะติดเขา วันนี้เราเข้ามาในเขาเลยติดเขานะครับ เรามาตั้งตรงนี้ ติดเขาเลย บรรยากาศดีมากครับผม ลืมเขียงครับผม เอางี้ดิบๆ เดี๋ยวเราจะต้ม ปีกไก่ อยู่ในป่ากินอะไรก็ได้ นะ อย่างนี้เลย ไงก็ต้องกินครับหิว ลาบไก่ กระเทียมตัว เม็ดหนึ่ง นี่เราต้มยำ เดี๋ยวเราจะต้มยำ <laughs> ต้มยำตีนไก่นะครับผม แต่ว่า ยังไม่นี่เลย ทำเครื่องไว้ก่อน อันนี้เราลืมครกมานะครับ ก็ใช้แบบนี้เลย ดัดแปลงใช้ขวด ตัดน้ำแล้วก็ใช้อันนี้ตำให้มันละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะตำเดี๋ยวเราจะต้มยำ
ผมว่าพี่ต้องหั่นก่อนว่ะ
ไม่ต้องหั่นหรอก
ไม่ค่อยแตกเลยนั่น
เออว่ะมันไม่แตกนะ
มันไม่มีพื้นที่ มันเต็มเกิน
เออมันต้องหั่นหรอวะ แต่มีอาหารแล้วไม่เป็นไรหรอก กินได้ครับอยู่ในป่า
ได้หมดละ เฮ้ย คือ
เฮ้ยได้ฟิล จะกล้ามขึ้นแล้วเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เฮ้ยได้ฟิล แต่ว่าอันนี้แหละคือมันจะ เนี่ยแสบ โอเค เดี๋ยวเราจะไปล้างไก่อยู่ไหนครับผม
อยู่ใน ถังน้ำแข็งครับผม
ของพี่เหรอ ต้มยำ ไก่ครับผม ปีกไก่ เดี๋ยวเอาเพิ่งเอาไก่ลงครับ ว้าว เจ้า เดี๋ยวรอชิม แซ่บขนาดไหน
อืม